คุณเคยสังเกตเปล่าครับใน Skibidi The Skibidi Saga EP ที่ 3 เนี่ย ครับ มันจะมีช่วงหนึ่งนะ ที่ปืนของ Titan Speakerman ก็หายไปเฉยเลยนะ ผมว่าคุณแม็กซิดี้น่าจะลืมเก็บรายละเอียดละมั้งฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมชี้ลูกศรให้ดูนะ
แค่อย่าสร้างปัญหาใดๆเลยสงครามครั้งนี้เกิดมานาน
สง
แล้วไม่รู้เหมือนกัน 7-8
7-8 เดือน
ใช่แล้วพวกคุณมาจากไหน โอ้
รัสเซีย
คุณยังผมคบกับ
ที่อยู่ไปไม่กี่เดือน
Titan Cameraman ลูกชายของฉันค่อนข้างมาก
ที่นั่น
อ๋อ ไททันคาเมล่า เราได้ยินมาไม่น้อยเกี่ยวคนนั้น จริงๆแล้วเขาเป็นเหตุผมมาตามหาเป็นยังไงบ้าง
เราต้องเขาพวกคุณ
เขาตายไปแล้ว ขออภัยไม่มีอะไร
ดำเนินไปในทางของฉัน
เมื่อเร็วๆ
สาปแช่งนั่นเป็นสิ่ง
แต่ช่วยบอกฉัน เนี่ยครับ ปืนของ Titan Speakerman ก็หายไปไหนไม่รู้อะตอนที่เขาจะพูดประโยคครั้งสุดท้ายจู่ๆปืนก็หายไปเฉยเลยฮะ ผมว่าน่าจะลืมเก็บรายละเอียดละมั้งครับ คุณแม็กซิดี้ แต่ ใครเป็นคนต่างชาติก็สามารถดูคลิปผมได้นะฮะ เพราะผมจะ แปะ ซับอังกฤษไว้ด้วย นะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บาย